ทำไมอักเมนนี้มันน่าดึงดูด ผมไม่รู้ละ ผมไม่รู้ละ กดแล้วครับ มาแล้วครับ ไป เนี่ยดูดิ คุยเกี่ยวบอกว่านะเมื่อกี้ เยอะมาก ผมอยากได้ที่วาร์ปถ้า ของฟูปาร์ตี้จังเลยครับ
I have endured worse.
เชี่ย Dummy with a gun เชี่ยทำไมมันน่าดึงดูดจังเลยวะ ฮะ ทำไมอักเมนนี่มันน่าดึงดูด ผมไม่รู้ละ ผมไม่รู้ละ ผมกดแล้วครับ Dummy with a gun ว่ะ ไป นัดละ59เสียงกระสุนเคสลินด้วยปะใช่ เราดูพลังเวทครับ ขึ้นไวขึ้นนะครับเนี่ย เออ แต่ก็แบบของ ทำกุยซูให้ทวิตเฟกก่อนดีกว่าครับ ไม่ครับผมไม่ อยากได้ ไม่อยากได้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  อย่างอื่นดีกว่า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  นี่แหละ หวังว่าคงไม่ได้ขายผิดตัวไปโอเคถูกตัวละ ย้ายไม่ทันลืม ไม่นะ เมื่อไหร่จะแคปรูปอยู่อ่ะเท่ดีอ่ะ โอ้แพ้เลย เฮ้ยผมว่าผมไม่แพ้ว่ะ ป่าสักทีเรียบร้อยครับไม่แพ้ สวยครับ ไม่มีตีไว ไม่มีตีไวเลยบ้า อันนี้มันอะไรกันเนี่ย
The fun begins. I know what I'm doing.
มาโคตรไวครับ นี่ฟอร์จูนนะผม เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อันนี้ได้รับความเร็วในการโจมตีได้วยเหรอโอเค ดีมาก โอเคผมรู้แล้วว่าทำไมไม่ได้ ความเร็วในการโจมตีชิ้นหนึ่งแล้วก็ดาบอีกชิ้นหนึ่ง จะเป็นอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นความเร็วในการโจมตีก็จะ work กว่า อันนี้ดาบเดียวพอ ไม่ดิ3ดาบเลยดีไหมก็ดี โคตรแรง เชี่ยอันนี้แรงกว่า ต้องมัดคีย์แล้วแหละ โอเค เพราะโครกมีเยอะละ เอ้ยมันสร้างความเสียหายเวทตามเกราะ กับต้านเวทที่มีงั้นผมใส่เลยดีกว่าเอาไปแล้วก็ขาว อ๋อต้องเป็นคิงพินด้วย เวรกรรม ให้ชาโคไปอยู่ตรงนั้นผมว่ามันน่าจะหนักหนาเกินไปหน่อย แข่งจังวะ ร้อยครับ TF แม่ง ขาดอีกเยอะมาก เด็กคิงพีนั่นนี่ดีกว่า <laughs> เก่งมาก เก่งมาก Training Dummy
The fun begins.
ตอนนี้มี3ชิ้นนะครับ โอเคผมไม่โลหะละ ผมใส่ละ ดูที่ว่าเวทเท่าไหร่ เวท214ครับ damage เท่าไหร่ 15,000 นะครับ เก็บเองครับ ตัวหนึ่งก็ต้องบอกเลยว่ายกเครดิตให้กับพี่บ่าวคนนี้เลย เชี่ยมันได้ไปกี่ทองวะน่ะ พี่บ่าว Training Dummy นะครับ การที่ทีฟจะได้ไอ้ 15,000นี้มาได้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะพี่ Dummy ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่ ผมอยากเล่นชาโครีโรสักครั้งจัง มันเจาะเกาะให้ด้วยเหรอ เจาะเกาะให้ด้วยเว้ย ปาไป 2ใบ ไม่ต้องป่า นี่ผมก็ไม่หาละ ผมเพิ่มเวลรัวๆเลย เดี๋ยวเอาเลือดสักหน่อย ทีนี้ต้องเอาของแทงแล้วครับ โอเคผมได้เลือด สวย เหมือนมันก็ไม่ได้จะเอาเลือดด้วยนะครับ อ๋อ เอาด้วยว่ะ ถอดมาดีกว่า ถอดมาไม่เป็นไรหรอก ใส่เล่นได้2ชิ้น ต้องบอกว่าธนูเล่มหนึ่งใช่ไม่ใช่ ข้างหน้าแอบบางนะครับ โอ้จะ20,000ละ ใส่อะไรดี
The city's future is riding on Animal Squad's shoulders.
ใส่ไป ก่อน รอโชกัดนะครับ ไม่ผมว่าผมจะขึ้น9เลยว่ะผมไม่สนแล้วผมขึ้น9เลยดีกว่า ผมจะทำเป็น doombot 4นะครับ พอตอนนั้นนะพอตอนเล่น พร้อมที่จะเล่นนะไม่มานะสักตัวหนึ่งเลยนะรอบนี้มา 4-5 ตัวเลยนะ ตุดมือเลย ต้องเอาชาโคมาไว้ข้างหลังอีกนิดนึง เดี๋ยวเนี่ยจะได้ตีไวด้วย ที่จริงลงฟิดเดิลไปก่อนก็ได้นี่หว่า เฮ้ยไอเชี่ยคอมนี้น่ากลัวว่ะ นี่ไงเจ้าโคตรน่ากลัวเลยครับ แพ้เว้ย มันแรงแบบตั้งแต่กำเนิดอะ <laughs> ไอตัวของยูมิเนี่ย แอมเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนมาดูหน่อยสิ แอม4นะครับถ้าแอม5นี่น่ากลัวนี้อีก เก็บโบนัสไปก่อนครับ รอ เชี่ย เชี่ยที่มันมี น้อยคนอื่นล้มให้ รบกวนท่านอื่นๆในห้อง <laughs> ช่วยล้มมาให้ผมด้วยนะครับ ได้เว้ย มันต้องเอาลง garen ก่อนครับ เชี่ยผมเอาไงดีวะเอา garen ดีกว่า เดี๋ยวเก็บทองขึ้น10เลยดีกว่า เนี่ยผม garen ทำ garen บูมไอทำมิฟอร์จูนเอ้ยไอเนี่ยดีกว่าเออทำเทียเป็น boombot กับ miss fortune อดทนไว้แทนอดทนไว้ โดดทีเดียวแม่งตายเลย เดี๋ยวผมจะพอบอกว่าวะถ้าผมยังแพ้แบบนี้ มาแล้วครับไป วัดเป็น boombot เรียบร้อย เฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้วครับ เชื่อมีคนแพ้ผมว่าแพ้ เดี๋ยวมันแพ้กันหมดปะ เรียบร้อยมันแพ้ ขอบคุณ ขอบคุณครับ โอเค รอดตัวไปบ้าเอ้ย เชื่อแล้วผมอะไรเนี่ย ของแท้งดีกว่าฮะ ของ damage ไปดูดิ แต่แท้งเราบางมากเลยนะน่าจะของแท้งดีกว่า ว่าแท้งมันบางไปอะ ต้องได้เลือดอีกชิ้นหนึ่งอะ perfect เลย68 68ผมจะขึ้น10 64ครับ โอเคได้ขึ้นละ เรียบร้อยครับ boombot ถอยมาประมาณนี้มานี่ boombot 4ครับ damage ที่เทปทำก็จะแบบเยอะขึ้น แต่ว่าฟอร์จูนยังไม่แข็งอะจริงๆอยากให้ฟอร์จูนแข็งก่อน แน่ดูดิ เคยเกี่ยวบอกว่านะเมื่อกี้ เยอะมาก มา ยังไม่ครบอีกเหรอ รอบคงเหลืออีกรอบหนึ่งนะครับ ผมดูดิ โอเค สวย ผมเมามาเลยดีกว่า สู้ได้ไหม ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เลย เชี่ยสู้ไม่ได้ โอ้โห จริงนี่โลมันตึงอย่างวะ ไม่เป็นไรครับ แต่เทียบผมแม่ง ไพ่ยังโหดเลย